ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะพูดถึงการก่อตั้งอาณาจักรสุโขทัยกันนะคะ ต้องบอกว่าอาณาจักรสุโขทัยนะก่อตั้งเมื่อปี 1792 นะคะ บริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา ลุ่มแม่น้ำยม และก็ลุ่มแม่น้ำปิง ซึ่งเขาก็จะมีหลายชุมชนตั้งถิ่นฐานอยู่ในสมัยนั้นเยอะมาก ซึ่งดินแดนแถบนี้เนี่ยเคยถูกอาณาจักรขอมเนี่ยเข้ามาลุกรานในสมัยนั้น เลยทำให้แบบว่ามีอารยธรรมของเขมรเนี่ยเข้ามาสู่สุโขทัยเยอะมากเลย อย่างตัวอย่างที่เป็นแบบว่าอารยธรรมที่เห็นได้เด่นชัด ที่ขอมเข้ามาอยู่ในสมัยสุโขทัยนะคะ นั่นก็คือวัดพระศรีมหาธาตุเฉลียงนะคะ ซึ่งเดี๋ยวครูจะเอารูปขึ้นให้ดูว่าศิลปะสมัยขอมในตอนนั้นเนี่ยมันเป็นยังไง สักครู่แป๊บหนึ่ง นี่นะคะคือหลักฐานอย่างหนึ่งนะคะ ในสมัยที่แบบว่าอารยธรรมขอมเนี่ยเข้ามาในสุโขทัยเนี่ยคือ กลีบบัว ซึ่งอันนี้ค่ะมันเป็นถือว่าเป็นโบราณหลักฐานทางโบราณคดีที่สำคัญที่พบเจอในวัด พระศรีมหาธาตุเฉลียงนะคะ ซึ่งเด็กๆนะสามารถเข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ในส่วนของข้อมูลของวัดพระศรีรัตนมหาธาตุเฉลียง ซึ่งเดี๋ยวครูเนยเนี่ยจะแปะเว็บไซต์ไว้ให้เพื่อให้นักเรียนสามารถเข้าไปศึกษา ค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวครูเนยจะมาพูดในส่วนของการก่อตั้งอาณาจักรสุโขทัยกันต่อ นักเรียนคะ ในพุทธศตวรรษที่ 18 นะคะ ต้องบอกว่าในตอนนั้นนะมีผู้นำคนไทยอยู่สองท่านนั่นคือพ่อขุนผาเมืองนะคะ เจ้าเมืองราชกับพระสหายนั่นก็คือพ่อขุนบางการหาวนะคะ ในการร่วมมือขับไล่อำนาจของเขมรออกไปได้จนสำเร็จ แล้วพ่อขุนผาเมืองเนี่ยซึ่งก็มีแบบว่าเขามีความอาวุโสสุดในตอนนั้นใช่ไหม จึงได้สถาปนาพ่อขุนบางกลางหาวเนี่ยขึ้นมาเป็นกษัตริย์ครองสุโขทัยเมื่อปีพ.ศ. 1792 ซึ่งมีพระนามว่า ขุนศรีอินทราทิต นับเป็นกษัตริย์พระองค์แรกของราชวงศ์พระร่วง ซึ่งในราชวงศ์นี้นะคะ พอพ่อขุนศรีอินทราทิตเนี่ยขึ้นครองราชย์เนี่ยก็ได้สร้าง วัดวัดหนึ่งขึ้นมานั่นก็คือวัดมหาธาตุจังหวัดสุโขทัยอย่างที่คุณเนยขึ้นภาพให้พวกหนูเห็นณตอนนี้นะคะ ซึ่งเด็กๆก็สามารถค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมของวัดมหาธาตุจังหวัดสุโขทัยได้นะคะ ในส่วนของ สาระการเรียนรู้เพิ่มเติม ซึ่งคุณเนยอยากจะ แปะไว้นะคะในเว็บไซต์ให้นะคะ ซึ่งพระมหากษัตริย์ในสมัยสุโขทัยนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 9 พระองค์ ซึ่งองค์ที่สำคัญสำคัญก็ได้แก่องค์แรกที่เป็นองค์สถาปนาราชวงศ์พระร่วงก็คือพ่อขุนศรีอินทราทิตนะคะ แต่ในราชวงศ์นี้ก็จะมีกษัตริย์องค์หนึ่งที่เราคุ้นหูกัน ซึ่งเด็กๆอาจจะเห็นแล้ว นั่นก็คือพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ซึ่งพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเนี่ย ถือว่าเป็นบุคคลสำคัญคนหนึ่งในสมัย ราชวงศ์พระร่วง หรืออาณาจักรสุโขทัยของเรา ซึ่งเดี๋ยวคุณเนยจะพูดใน EP ต่อไปนะคะ ตอนนี้เราก็มารู้จักในส่วนของพระมหากษัตริย์สมัยสุโขทัยกันแล้วเนาะ มีทั้งหมด 9 พระองค์ด้วยกันนะคะ ซึ่งพอหมดใน ไม่ใช่สิต้องบอกว่าพอเข้าสู่ ขออภัยเข้าสู่ในยุคของพระมหากษัตริย์ลำดับที่ 9 ก็คือพระมหาธรรมราชา ที่ 4 นะคะ ก็จะต้องบอกว่าในปีพ.ศ. 1981 เนี่ย กรุงสุโขทัยเนี่ยตกอยู่ภายใต้การปกครองของกรุงศรีอยุธยา กรุงสุโขทัยเนี่ยในตอนนั้นอะมันไม่มีแล้วนะ ไม่มีกษัตริย์ปกครองแล้วนะ จึงทำให้อาณาจักรสุโขทัยเนี่ยถูกผนวกเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรอยุธยาในปีพ.ศ. 2006 นะคะ ซึ่งเดี๋ยว EP ต่อไปคุณเนยจะพูด อยู่ในส่วนของอาณาจักรสุโขทัยนี่แหละ ถ้า อยากรู้ก็ให้ติดตามตอนต่อไปนะคะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย